เฮ้ย Shazam สองตัวอย่างแรกมาแล้ว Shazam ภาคสอง
I'm an idiot.
Fury of the Gods นี่คือชื่อภาคนะฮะ
I don't deserve these powers, if I'm being honest. Like, what am I even contributing?
อ่า โอ้ เป็นผู้ใหญ่กันแล้วเหรอ
There's already a superhero with a red suit with a lightning bolt on it. Aquaman is literally huge and he's so manly. And Batman is so cool.
อควา แมนก็มาแบทแมนนะฮะ
And I'm just me.
<laughs> เดี๋ยวดูนะฮะว่าแก๊งผู้ใหญ่จะมากันหมดหรือเปล่านะไอ้ซูเปอร์ฮีโร่อะนอกจากตัวพระเอกอะนะ ฮะ
I feel like a fraud. It doesn't matter.
<laughs>
Um, anyway, the wizard gave me superpowers. And then everybody got superpowers.
Where's everyone going?
To fight crime?
เนี่ยต้องมาทั้งแก๊งแล้ว
Okay.
งอ
Now everyone's kind of like doing their own thing, and I'm the only one trying to keep it together.
เนี่ยมาแล้ว
You understand I'm a pediatrician, right?
Come on!
Listen to me, Billy. The fate of your world depends on it.
เยสน่า ดูจังวะ
The daughters of Atlas are coming for you.
เฮ้ยเป็นเทพเจ้ามาด้วยเหรอ
Children stole the power of all the gods.
อารมณ์แบบทรอนในจักรวาลดีซีเปล่าวะ
This is very personal, Billy.
เป็นพระเอกวัยรุ่นที่โตขึ้นเยอะเลยเหรอ
Look, I might not have as much experience as you because I'm not super old like you, but I've seen all of the Fast and the Furious movies, lady. It's all about family!
ตานี่เหมือน
Family! Guys, how is the signal?
เหมือนหลุดจากเผ่าอเมซอนเปล่าวะ <laughs> เยสโดมาธันวานี้นะครับ
Your world will not survive this.
I don't know how we fight powers like this.
เย้มีมังกรด้วยเหรอ
You think I know how to fix this dude, but I really don't.
Billy, everyone can be worthy. Let's give it a chance.
โอ้
Now go fight for your family. Go fight for the world.
ว้าวโว้เยส
<laughs>
ฮ่า
I just threw a truck at a dragon. I love my life.
เออฉันเพิ่งทุ่มรถบรรทุกใส่มังกรเว้ยเออ Shazam นะครับก่อนน่าดูมากเลยครับผมเออจุดเดือดเทพเจ้านะครับผมต้องดูแล้วนะฮะธันวานี้คือเอามาชนอวตารเมื่อนี้เออต้องรอดูเลยจริงๆเพราะว่า Shazam นี่เป็นหนังที่ผมชอบนะคือเป็นหนัง ดี ซี อีกหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่าดูแล้วแบบเออเราชอบเลยอะสำหรับเรานะอืมแล้วก็เรารู้สึกว่าพอดูภาคต่อเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะมีสเกลใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูจริงจังขึ้นแถมแบบตัวละครที่เป็นวัยรุ่นก็โตขึ้นนะครับตัวน้องพระเอกอะไรเงี้ยเออก็ก็ดูแบบเป็นหนุ่มมากเลยรวมถึงตัวรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็ดูแบบมากันทั้งทีมนี่ก็คือดูขึงขังอลังการมากนะฮะก็ต้องไปดูว่าภารกิจภาคนี้จะเป็นยังไงแต่ก็คิดว่าคงจะมีฉากตลกฉากอะไรเงี้ยอยู่เหมือนเดิมนะครับก็คิดว่าน่าจะมีความจัดเต็มแล้วก็เดือดมากเลยทีเดียวอย่างชื่อตอนนะฮะจุดเดือดเทพเจ้าอ่ะเดี๋ยวเป็นยังไงก็ต้องรอชมกันคิดว่านี่ยังไม่ได้บอกอะไรเยอะเป็นตัวอย่างแรกเท่านั้นนี่แค่น้ำจิ้มนะยังดูดีขนาดนี้นะครับ ผมว่าตอนนี้ ดี ซี มาแล้วล่ะเออเอาจริงๆนะส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ Marvel แม่งเริ่มตันๆอยู่บ้างละจากทรอภาคล่าสุดเนี่ย ผมรู้สึกว่าต้องดูแล้วว่า แสงสปอตไลท์ของคนดูจะส่องไปที่ ดี ซี แค่ไหนนะครับ ก็ขอให้อย่ามีปัญหาเยอะเกินไปแล้วกันสำหรับจักรวาล ดี ซี นะครับ เพราะเท่าที่เห็นนี่ก็ปวดหัวแทนแล้วครับ หวังว่าจะได้ดู The Flash Point อย่าง สันตินะครับผมก็รอดูเช่นกันนะครับอ่ะโอเคครับ ส่วนใครที่ดูแล้วเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมมาเมาส์มอยกันได้นะฮะ แล้วก็ใครที่ชอบ react นี้อย่าลืมกดติดตามช่องNapatSL ใน YouTube แล้วก็ BIG NAPAT ใน TikTok นะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ